สวัสดีค่ะ คุณแม่สายสตรองทุกท่าน และผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านที่กำลังติดตามคุณแม่สายสตรองนะคะ ในตอนนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆ และเป็นคุณธรรมพื้นฐานที่จะช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้งดงาม นั่นคือเรื่องของความกตัญญูค่ะ โดยอ้างอิงจากหลักกตัญญูกตเวทิตาในพระพุทธศาสนาค่ะ จำได้ไหมคะ ในตอนก่อนๆ เราได้คุยกันถึงการปล่อยวางจากความทุกข์ การเจริญสติ การสร้างสมาธิ การมีเมตตากรุณา การสร้างความสำเร็จด้วยอิทธิบาทสี่ การเดินบนทางสายกลาง และการรักษาศีล ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางที่ดีงาม ที่จะนำพาเราไปสู่ความสุขและความสงบในชีวิต แต่สิ่งที่ช่วยให้เราสามารถรักษาความสุขเหล่านั้นไว้ให้ยั่งยืน และส่งต่อความดีงามเหล่านี้ออกไปสู่คนรอบข้างได้ ก็คือความกตัญญูนี่แหละค่ะ เมื่อพูดถึงความกตัญญู หลายคนอาจจะนึกถึงการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้มีพระคุณเท่านั้นใช่ไหมคะ ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความกตัญญูค่ะ แต่จริงๆ แล้ว ความกตัญญูมีความหมายที่กว้างกว่านั้นมากค่ะ กตัญญูคือการรู้คุณ คือการที่เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ ที่เราได้รับจากผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อย หรือสิ่งใหญ่ก็ตามค่ะ ส่วนกตเวที คือการตอบแทนคุณด้วยการกระทำหรือสิ่งที่เราสามารถทำได้ เพื่อตอบแทนสิ่งดีๆ ที่เราได้รับมาค่ะ ในชีวิตของแม่สายสตรอง เราทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับความรัก ความช่วยเหลือ และกำลังใจจากคนรอบข้างมากมายใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง เพื่อนสนิท หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเรา การที่เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ เหล่านั้น และสำนึกในบุญคุณที่ได้รับ คือจุดเริ่มต้นของความกตัญญูค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงแรก ๆ ที่ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เพียงลำพัง ฉันรู้สึกว่าตัวเองต้องแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวค่ะ แต่เมื่อฉันได้ย้อนมองกลับไป ฉันก็ได้เห็นว่ามีคนมากมายที่คอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือฉันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ของฉัน ที่คอยให้กำลังใจ และช่วยดูแลไผ่ให้ในวันที่ฉันต้องทำงานหนักหัก หรือเพื่อนสนิทอย่างพี่แอน ที่คอยรับฟังปัญหาและให้คำปรึกษาเสมอ การที่ฉันได้มองเห็นคุณค่าในความช่วยเหลือเล็กน้อยเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความกตัญญูในใจฉัน กตัญญูคือ หัวใจที่เห็นคุณค่าของความรักและสิ่งดีๆ ที่เราได้รับจากผู้อื่นค่ะ จงฝึกที่จะมองเห็นคุณค่าในทุกๆ สิ่งที่คุณได้รับในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือสิ่งใหญ่ก็ตามค่ะ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของความสุขที่แท้จริง และเป็นพลังที่จะช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณให้งดงามค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจความหมายของกตัญญูคือการรู้คุณไปแล้ว ขั้นต่อไปที่เราจะมาคุยกันคือ กตเวทีค่ะ กตเวที คือการตอบแทนคุณด้วยการกระทำด้วยความตั้งใจ และด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ การตอบแทนคุณไม่ได้หมายถึงการที่เราต้องให้สิ่งของที่มีราคาแพง หรือต้องตอบแทนด้วยสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่าเทียมกับสิ่งที่เราได้รับมานะคะ แต่คือการที่เราตอบแทนด้วยสิ่งที่เราสามารถทำได้ ด้วยความจริงใจ และด้วยความปรารถนาดีที่จะทำให้ผู้อื่นมีความสุขค่ะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราทุกคนล้วนแล้วแต่ได้รับความรัก ความช่วยเหลือ และกำลังใจจากคนรอบข้างมากมายใช่ไหมคะ การที่เราจะแสดงความกตเวทีนั้น สามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ตอบแทนด้วยความรักและความเคารพ การที่เราแสดงความรัก ความเคารพ และความเอาใจใส่ต่อคุณพ่อคุณแม่ หรือผู้มีพระคุณของเรา ไม่ว่าจะเป็นการดูแลท่านในยามแก่ชรา การพูดจาไพเราะกับท่าน การไปเยี่ยมเยียนท่านอย่างสม่ำเสมอ หรือการรับฟังปัญหาของท่านอย่างตั้งใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นการตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ค่ะ ตอบแทนด้วยการเป็นคนดี การที่เราตั้งใจที่จะเป็นคนดี ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรม ทำประโยชน์ให้กับสังคม ไม่ทำให้ใครต้องเดือดร้อน นั่นก็คือการตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดค่ะ เพราะการที่เราเป็นคนดี จะทำให้คนที่เรารัก มีความสุข และภาคภูมิใจในตัวเรา ตอบแทนด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น การที่เราได้ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือผู้อื่นที่กำลังเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นการให้คำแนะนำ การให้กำลังใจ หรือการแบ่งปันสิ่งที่เรามีให้กับคนอื่น นั่นก็คือการตอบแทนบุญคุณที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะการที่เราได้เป็นผู้ให้ จะช่วยเติมเต็มความสุขให้กับจิตใจของเราเอง ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันต้องรับผิดชอบทุกอย่างคนเดียว คุณแม่ของฉันให้กำลังใจและคอยช่วยเหลือฉันอยู่เสมอค่ะ ท่านมักจะแวะเวียนมาช่วยดูแลไผ่ให้ในวันที่ฉันต้องทำงาน หรือทำอาหารอร่อยๆมาให้ฉันได้กินเสมอ ฉันรู้สึกซาบซึ้งในความรักและความเมตตาของท่านมากๆค่ะ ฉันจึงพยายามที่จะตอบแทนบุญคุณของท่าน ด้วยสิ่งที่เราสามารถทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโทรศัพท์ไปหาท่านทุกวัน เพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบ การพาไผ่ไปเยี่ยมท่านบ่อยๆ เพื่อให้ท่านได้มีความสุขกับการอยู่กับหลาน หรือการทำอาหารอร่อยๆให้ท่านได้กินในวันหยุด การทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกว่าต้องเสียอะไรไปเลยค่ะ แต่มันกลับทำให้ฉันได้รับความสุขที่ยิ่งใหญ่กลับคืนมา ความสุขที่เกิดขึ้นจากการได้ตอบแทนบุญคุณของคนที่เรารักค่ะ กตเวทีคือ การตอบแทนคุณด้วยใจที่บริสุทธิ์ค่ะ จงแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณด้วยสิ่งที่คุณสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลเอาใจใส่ การเป็นคนดี หรือการช่วยเหลือผู้อื่น เพราะนั่นคือหนทางที่จะนำพาความสุขที่ยั่งยืนมาสู่ชีวิตของคุณ และเป็นการส่งต่อความดีงาม ออกไปสู่สังคมค่ะ
เราจะมาคุยกันต่อถึงเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือการกตัญญูต่อตนเองค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า การกตัญญูต่อตนเองคืออะไร ใช่การเห็นแก่ตัวหรือไม่ คำตอบคือ ไม่ใช่เลยค่ะ การกตัญญูต่อตนเองคือรากฐานสำคัญ ที่จะทำให้เราสามารถเป็นผู้ให้ที่ดี และสามารถส่งต่อความรักให้กับคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ค่ะ การกตัญญูต่อตนเอง คือการที่เราเห็นคุณค่าในตัวเราเองค่ะ การที่เราได้ดูแลร่างกาย จิตใจ และความคิดของเราให้ดีที่สุด ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความทุกข์ ความเครียด หรือความผิดหวังนานเกินไป และการที่เราได้ทำในสิ่งที่จะช่วยส่งเสริม ให้เราเติบโตขึ้น เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ ลองนึกภาพตามฉันนะคะ ในฐานะแม่สายสตรอง เราทุกคนต่างก็แบกรับภาระหน้าที่มากมายในแต่ละวันใช่ไหมคะ บางครั้งเราก็ทำงานหนักจนเกินไป จนร่างกายอ่อนเพลีย หรือปล่อยให้จิตใจของเราจมอยู่กับความกังวลจนไม่มีความสุข การที่เราไม่ดูแลตัวเอง ก็เหมือนกับการที่เรากำลังเบียดเบียนตัวเองโดยไม่รู้ตัว และนั่นก็ไม่ใช่การกตัญญูต่อตนเองเลยค่ะ การที่เราจะกตัญญูต่อตนเองได้นั้น เราต้องเริ่มต้นจากการรักตัวเองค่ะ รักในสิ่งที่ตัวเองเป็น รักในความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง และรักที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ การรักตัวเองในที่นี้ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวนะคะ แต่มันคือการที่เราได้เติมพลังให้กับตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะได้มีพลังงานที่จะส่งต่อให้กับลูกของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ
ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันรู้สึกเหนื่อยล้ามากๆ จากการทำงานและดูแลลูกค่ะ ฉันรู้สึกเหมือนแบตเตอรี่ในตัวกำลังจะหมดลงเต็มที แต่แล้วฉันก็ได้เรียนรู้ว่า การที่เราได้หาเวลาให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ การได้ออกไปเจอเพื่อน การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ เช่น การอ่านหนังสือ การฟังเพลง หรือการได้ทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้คือการที่เราได้เติมพลังให้กับตัวเองค่ะ และเมื่อฉันมีพลังงานที่เต็มเปี่ยม ฉันก็สามารถกลับมาดูแลลูกได้อย่างมีความสุข สามารถยิ้มให้เขาได้อย่างสดใส และมีแรงที่จะเล่นกับเขาได้อย่างเต็มที่ค่ะ การที่เราดูแลตัวเองให้ดี คือการที่เราได้กตัญญูต่อร่างกายและจิตใจของเราเอง และนั่นคือรากฐานสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถเป็นผู้ให้ที่ดีที่สุดให้กับลูกของเราได้ค่ะ การกตัญญูต่อตนเอง คือรากฐานแห่งความสุขที่แท้จริงค่ะ จงรักและดูแลตัวเองให้ดีที่สุดในทุกๆด้าน ทั้งร่างกาย จิตใจและความคิด เพราะเมื่อคุณมีความสุขและเต็มอิ่มจากภายใน คุณก็จะสามารถส่งต่อพลังบวกเหล่านั้น ไปสู่ลูกของคุณและคนรอบข้างได้อย่างเต็มที่ค่ะ
หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องการกตัญญูต่อตนเองและผู้อื่นแล้ว ในตอนนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไกลตัว หรือเป็นหน้าที่ของคนอื่นเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว การที่เราได้ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ก็ถือเป็นการแสดงความกตัญญูอย่างหนึ่งเช่นกันค่ะ โลกใบนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังใหญ่ที่เราอาศัยอยู่ใช่ไหมคะ เราได้รับอากาศบริสุทธิ์ น้ำสะอาด และทรัพยากรธรรมชาติมากมายจากโลกใบนี้ การที่เราจะแสดงความกตัญญูต่อโลกใบนี้ได้นั้น เราต้องรู้จักที่จะดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม และใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าค่ะ ในชีวิตประจำวันของแม่สายสตรอง เราสามารถแสดงความกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ การแยกขยะ การลดการใช้ถุงพลาสติก การปลูกต้นไม้ หรือการทำสิ่งใด ๆ ที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยังคงสวยงามอยู่เสมอ เพื่อลูกหลานของเราในอนาคตค่ะ ฉันจำได้ว่าช่วงที่ฉันยังเป็นเด็ก ไผ่ ลูกชายของฉันก็ชอบที่จะใช้ถุงพลาสติกมากๆค่ะ ทุกครั้งที่ไปซื้อของ เขาก็จะขอถุงพลาสติกจากแม่ค้าเสมอ ฉันเห็นแล้วก็อดเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เพราะฉันรู้ว่าถุงพลาสติกเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้ยาก และสร้างปัญหาให้กับสิ่งแวดล้อมมากมาย ฉันจึงเริ่มสอนไผ่ให้รู้จักการใช้ถุงผ้าค่ะ ทุกครั้งที่ไปซื้อของ เราก็จะนำถุงผ้าไปด้วยเสมอ และสอนให้เขาเข้าใจว่า การที่เราลดการใช้ถุงพลาสติก จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยังคงสวยงามอยู่เสมอ เพื่อที่เขาจะได้มีโลกที่น่าอยู่ต่อไปในอนาคต การที่เราได้ปลูกฝังความกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมในใจของลูกตั้งแต่วันนี้ คือการที่เราได้สร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามในใจของเขา และเป็นการส่งต่อความสุขให้กับโลกใบนี้ด้วยค่ะ การกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อม คือการที่เราได้ดูแลรักษาโลกใบนี้ให้ยังคงสวยงามอยู่เสมอค่ะ จงปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีงามให้กับลูกของคุณ ในการดูแลสิ่งแวดล้อม และเริ่มต้นจากการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน แล้วคุณจะพบว่า โลกใบนี้จะสวยงามขึ้นด้วยสองมือของคุณค่ะ
เราเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของกตัญญูความสุขที่ส่งต่อกันแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจ และฝึกปฏิบัติหลักกตัญญูกตเวทิตา ทั้งการกตัญญูรู้คุณ และตอบแทนบุญคุณผู้อื่น การกตัญญูต่อตนเอง และการกตัญญูต่อสิ่งแวดล้อมแล้ว ในตอนนี้เราจะมาสรุปกันว่า ความสุขที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนั้นเป็นอย่างไรค่ะ กตัญญูกตเวทิตาไม่ได้เป็นเพียงหลักธรรมเท่านั้นนะคะ แต่มันคือวิถีชีวิตที่จะช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของเราให้เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตา และความเข้าใจค่ะ เมื่อเราได้ฝึกที่จะมองเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ ที่เราได้รับ และพร้อมที่จะตอบแทนคุณด้วยสิ่งที่เราสามารถทำได้ ใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความสุขและอิ่มเอมใจค่ะ ความสุขที่เกิดจากความกตัญญูเป็นความสุขที่ยั่งยืน และไม่มีใครสามารถพรากไปจากเราได้ค่ะ เพราะมันเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราเอง และเมื่อเราได้แสดงออกถึงความกตัญญูอย่างสม่ำเสมอ ความสุขนั้นก็จะถูกส่งต่อไปยังคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นลูกของเรา คนในครอบครัว หรือแม้กระทั่งสังคมโดยรวมค่ะ ฉันเชื่อว่าการที่เราได้ปลูกฝังความกตัญญูให้กับลูกของเราตั้งแต่วันนี้ จะช่วยให้เขาเติบโตขึ้นเป็นคนดี มีความรัก มีความเมตตา และเป็นคนที่มีคุณค่าต่อสังคมในอนาคตค่ะ เพราะเมื่อเขาได้เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งดีๆ ที่เขาได้รับ และพร้อมที่จะตอบแทนคุณ เขาก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข และสร้างสรรค์ได้อย่างแท้จริงค่ะ บทสรุปสุดท้าย กตัญญูกตเวทิตา คือความสุขที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ จงนำหลักธรรมนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณแม่สายสตรองทุกท่านอย่างสม่ำเสมอนะคะ จงเป็นผู้ที่รู้คุณ และตอบแทนคุณในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นต่อตนเอง ต่อผู้อื่น หรือต่อสิ่งแวดล้อม แล้วคุณจะพบว่า คุณสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สงบ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความดีงาม และเป็นแม่สายสตรองที่สามารถส่งต่อความสุขนี้ให้กับลูกของคุณ และสังคมได้อย่างแท้จริงค่ะ